สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนิชาลีจิตอารีค่ะ วันนี้หนูจะทำขนมญี่ปุ่นค่ะ นี่
ขั้นแรกเราต้องทำอะไรคะ
ใส่น้ำก่อน
อ๋อเราต้องแกะถุงก่อน
ก่อน
ทำเป็นหรือเปล่า
เราก็ต้องตัดถุงก่อนนะคะ ต้องระวังกรรไกรบาดมือด้วยนะคะ
อ้าว ไหนมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่าไหนหนูพูดดิคะมีอะไรบ้างคะ
มีแม่พิมพ์
แม่พิมพ์
มีถุงสองสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีฟ้า แล้วก็ดอดดูดน้ำ
ไหนคะหลอดดูดคะ ไหนชูให้ดูหน่อยหลอดดูด อันนี้ไว้ดูดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ จะโชว์ก่อนดีกว่าไหม
อ่าโชว์ก่อน
มันมันไม่ได้ ต้องโชว์ดีๆ
อืม
หนูหนูจะมาแกะอันนี้
อันนั้นคืออะไรคะ
ส้มเออมันเก็บไม่ได้
แกะค่ะ
แกะไม่ออก
มาค่ะ ช่วยแกะนะคะ
อันนี้คืออะไรนะคะ
นี่คืออะไรคะ
กระต่าย
นี่
ฟลาเวอร์ ดอกไม้
นี่ตัวอะไรคะ
หมา ตัดถุงสีเขียวออกมาก่อน
หมดเลย
ค่ะ ตัดเลยค่ะ อ่ะ ระวังมือนะคะ
เทออกมา
จาก
ในช่องนี้ หวาน เปรี้ยวจังเลย ชอบกินอันช่องนี้ ช่องนี้เขาต้อง มันเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ
ขอลองแตะแตะดูหน่อยนะ อย่าแตะเยอะนะเดี๋ยวมันเปรี้ยว แต่ทีละสี
อันนี้สีอะไรคะ
สีแดง
มาค่ะ ช่วยเทค่ะ
ไม่ใส่
เทลงไปในไหนคะ
ในช่องนี้เลย ให้กินทีก่อน
อาชิชาเท
เทเลยค่ะ
ว้าว สีชมพู
ต่อไป
มันสวยจังเลยมันเป็นสีชมพู
ต่อไปสีอะไรคะ อันนี้สีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะสีฟ้า
บู ว้าวทำไมเป็นสีนี้อ่ะ แมว
ค่ะ
ต่อไป
ต่อไปสีอะไรคะ
สี ส้ม
โอเคค่ะ จากนั้นทำไงต่อคะ เอาน้ำใช่ไหม เอาน้ำมาใส่ อ่า หนูดูดน้ำนะคะ อ่า ดูดน้ำมาใส่ โอเค ใส่อีกค่ะ มันจะมีช่องบอกนะคะ ว่าต้องใส่ถึงขนาดไหน จากนั้นก็คนค่ะ
ทำอะไรคะชิชา ไหนมองกล้องหน่อยดิคะ ยิ้มหน่อย
โอเค คนสีฟ้าค่ะ
พูดได้ พูดได้
ใช่ใช่พูดได้ช้างก็ฮะช้างก็บอกว่าเนี่ยอย่างนี้นะคะพอเราบีบน้ำไปเราก็คนอย่างนี้นะคะ ให้มันเป็นสี
เอาเบาๆค่ะกระเด็นละค่ะ
เออ พูดกับกล้องอ่ะแล้วก็พูดกับกล้องอ่ะอ่ะช้าพูดดิ
อ่ะสี สีเหลืองค่ะ ชิชาจะผสมสีไหมคะ ผสมนะคะ ก็เอาหลอดค่ะ เอามาหยดใส่ตรงนี้เนาะ หนูจะผสมสีอะไรบ้างอะ
สีอะไรคะเนี่ย
อันนี้สีลาย
สีอะไรคะ สีแดง อ่าบีบใส่
แดงภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย เรด
ผสมเสร็จแล้วก็ต้องคน เลือกแม่พิมพ์มาหนึ่งอันนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางใช่ไหมคะ วางไว้บนผงสีขาวนี้ จากนั้นก็ชิชาอยากได้สีอะไรใส่คะ หยดมาเลยค่ะ ดูดขึ้นมา อ่า อ่า หยิบขึ้นมาวางเลยนะคะ
ค่อยๆแกะนะ
จะช่วยแกะให้นะคะ
มันต้องมีอีกเยอะๆมันต้องมีแบบ
นี่
โอ้ยไหนชาโชว์หน่อยดิฮะยกขึ้นมาโชว์หน่อย
จานค่ะ ออกมาเป็นยังไงคะ
เป็นรูปหมาเลย
เราจะมาทำกันอีกหลายๆอันนะคะ
จะทำรูปอะไรอีกคะ เอารูปอะไร
รูปต่าย
อ่ะ วางเลยค่ะ
อีผิดช่องเลยผิดอันเลยก็จะเอา รอมันแห้งก่อนนะคะถ้ามันไม่แห้งกินไม่ได้เลยเพราะมันเหนียวเหนียว ต้องยกขึ้นมาก่อน ว้าว เป็นไงคะไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาใหม่นะคะ บ๊ายบาย